สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Pokemon Steam นะฮะก็มาดูกันต่อนะครับ ในเซิร์ฟ1นะฮะเดี๋ยวลุยกันก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน มาก็เปิดด้วยการอัพเลเวลก่อน เลเวลผมมันค้างอยู่ที่85เมื่อ EP ที่แล้ว แต่ว่าตัวละครเนี่ยไม่ได้อัปเกรดเลเวลเลย อัพเลเวลกันสักหน่อยหนึ่ง ตัวหลักทั้งหลายนะฮะ ตอนนี้กำลังพิจารณาหาซารูดอยู่ <laughs> เล่นซารูดเท่ๆ ปิกาชูแชมเปี้ยนเล่นได้หมดนะฮะตรงนี้ เอรูราโดก็เล่นได้นะครับตัวเก่งตรงนี้ อัพเลเวลรอเล่นๆไปก่อน ที่เหลือมันก็เป็นตัวธรรมดานะไม่มีอะไรวูลาออสก็ปกติ เนี่ยไม่มีอะไรนะเป็นตัวธรรมดาไม่ได้เก่งมากนะครับ อ่ะก็มีอะไรอัปเกรดบ้างมี rune เหรอมาถึงก็อัพ rune กันเลยเหรอ อ๋อ rune essence เหรอเนี่ย เดี๋ยว สุ่ม rune ก่อนอ่ะฟรี อ๋อ reset rune นั่นเหรอเนี่ย จริงป่าวะ patch มันอัปเดตมาใหม่นะ อัพไปก่อน อ่ะกดอัพไปก่อน กิจมันอัพ rune มาด้วยนะเนี่ย แยก rune เขียว ผมแยกหมดเลยนะครับเหลือแค่สีทองพอ 24,000 ได้มา10,000 30,000 กว่า อัปเกรดได้เลยนะครับตรงนี้ rune ของแต่ละคน มิวทงมิวทูอัพได้หมดอะผมไล่อัพมาให้หมดเลย อันนี้ดีกว่าโหดดี เสริมไป อ๋อเลเวล70เลยเหรอ โหดดีเสริมเข้าไป อุปกรณ์ก็เสริมได้นะครับเสริมเวลได้เดี๋ยวผมเสริมเวลเป็น90ให้หมดทุกตัวดีกว่า90 90เอา80กันแล้วกัน ว้า งานเข้าแล้วทุกคน ขาดแคลนเรื่องทองว่ะลืมใช่ EP ที่แล้วเรา โอ้โหทองไม่พอครับทุกคน แม่งเลยงานงอกแล้ว เฮ้ยทองไม่พอว่ะ <laughs> ทองไม่พอว่ะ โอ้ยทองไม่พอ เปิดให้หมดเปิดให้หมด โอ้โห ทองไม่พอครับผม ได้มา7 ล้าน หาทองแบบเร่งด่วนก่อน เปิดได้อีกปะ อ๋อเปิดได้อีกแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากไง ไม่ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วอะ โอ้โห จะบ้าตาย บ้าตายรายวัน หมดเกลี้ยงเลยครับไม่พอจริงๆนะฮะโอ้โห เอาละครับเกิดวิกฤตใน ID ผมละ ทองไม่พอครับ <laughs> บ้าไปแล้ว ศักยภาพอ่ะนั้นศักยภาพ ก็เต็มเหมือนกันนะไม่มีอะไรจะอัพแล้วนะครับ อัพไปหมดแล้วทุกอย่าง เสริมเลย โอ้ทุกอย่างต้องใช้ทองหมดนะฮะชีวิตน่าสงสารมากตอนนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ดำเนินกันต่อไป ทองหมดครับ วิกฤตการณ์ทองหมด <laughs> ต้องไปหาเอาครับ ก็วิธีที่ดีสุดของผมนะคือกวาดล้าง <laughs> ผมไปกวาดล้าง ไหว้ประจงไหว้ประจันก็ไหว้ไป โหไป20 ครั้งเมื่อไหร่จะเปิดหมดวะ ตรงนี้ก็ได้ทองเหมือนกันแต่ได้เล็กๆน้อยๆเปิดไปแล้วกันนะฮะ ไปเจอทีตอนครั้งที่20เลยมันเยอะ ลุยกันต่อนะครับตรงนี้ quest ทำเลยโอ้โหเกือบเต็มเหรอเนี่ย arena อยู่ที่13นะครับตกไป4อันดับนะฮะวันก่อนอยู่ที่9แต่ว่าที่9ตอนนี้พลังเขาปาไป3ล้านแล้ววันนี้ผมจะดันพลังได้3ล้านนะฮะ ก็ทำแบบไหนก็ได้ได้3ล้านพอ เอารับไปเลยครับครบแล้วนะ 5,000 เพชรนะครับผม รับไป จัดไปครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารับแล้วกันมันเยอะ ดูดินี่ร้อยกว่าครั้งอ่ะผมยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> ไม่มีเวลานะฮะแม่งเยอะจริง พรสวรรค์ก็ยังไม่ได้อัพนะฮะ พรสวรรค์เดี๋ยวไล่ อัพตามท่าหมดตอนนี้ผมอัพหมดแล้ว เหลือตามท่าต่างๆยังไม่ได้อัพนะฮะ กระโปรงกระป๋องกระเป๋า รับก่อน รับออนไลน์ก่อน รับไป อันนี้ carnival มีเพิ่มมาเหรออ๋อ เราใช้ Treasure Port ไง ได้เพชรด้วยเว้ย พรสวรรค์ก็ได้จนล้นอ่ะบอกแค่นี้เลย ตรุษจีน อังเปา กดเลยครับ กวาดล้างไหมล่ะตอนนี้มีอยู่19ล้าน จริงๆมันมีแพ็ค เปิดทองไงนะแต่ว่าเรามาดูเรทกันออกไปนึงผมดูก่อนว่า อยู่ไหนวะ ไม่รู้มันคุ้มแล้วผมก็ไม่เคยเปิดนะ ผมชอบหาในเกมมากกว่าขอดูหน่อยแล้วกันอยากเห็น อันนี้จะเป็นเพชรเนาะนี่ทองอยู่นี่ครับมันจะสุ่มตั้งแต่100,000ป่ะล้านหนึ่งถึง100 ล้านเหรอลองดูสักกล่องหนึ่งมา ได้4 ล้านโอ้กล่องละ 4-5 ล้านก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราใช้คอย มันก็จะได้กล่องได้ทองป่ะอยู่นี้ไม่ได้แล้วเหรอแต่ก่อนมันจะได้เป็นทองเลยนะครับ เป็นเกาะเป็นกำเลยนะอยู่นี้ไม่ได้แล้วเนาะได้แต่ของ ใช่ไหมเนี่ยมันนี้ไม่ค่อยได้ละอ๋อต้องระดับ 95,000 นู่น ระดับ100,000อ๋อต้องไปถึง100,000เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนแล้วกันว่าผมจะใช้กับอะไรนะ อ่ะนึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ อ่ะไปแลกไอ้ธงแลกไอเทมเดี๋ยวค่อยแลกแล้วกันโบนัส รับพลังกายไป เอาผมจะรับทำไมวะเนี่ยในเมื่อพลังกายแม่งเต็มไปหาเสียของเลย อีเทอร์แลนด์ ไปครับกดไปเลย อ่ะก็ Pokemon ของเรา 700,000 กว่าอาวุธก็พออัพได้แต่ไม่มีทองที่ผมบอกอ่ะ skill มาอัพ skill ให้จบไป อันนี้เหลืออีกหน่อยนึงอันนี้ Origin Mew Gengar ก็ได้ ก็พอได้อยู่นะครับตัวละประมาณล้านหนึ่ง ได้อยู่ งั้นเอาแค่ skill ไปก่อนแล้วกันวันนี้ ซีการ์ดก็ได้อยู่นะครับ เหลือ4 ล้านสุดท้าย อันนี้คือสุดๆแล้วไม่พอละ ครบถ้วนแล้วนะครับอัพที่ขั้นถัดไปก็เยอะมากนะครับ อัพเยอะมากๆนี่กวาดล้างได้ ถึงแล้วนะเรียบร้อย โอเคดันได้ถึงระดับ90นะฮะ โอเคทำได้ถึง90แล้ว90ต้องไปล่าบล็อกมานะครับอย่างเงี้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวไปล่าบล็อกเราใช้กวาดล้างเอาแล้วกันนะหาทองก่อนตรงนี้ก็หาทองได้นะครับก็ได้รอบละหมื่นอู้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าผมกดกวาดล้าง1ครั้งได้เท่าไหร่268นะฮะ268เอ้ยก็ได้รอบละ500,000 600,000ก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ถ้าเราจะเอาเป็น90ทั้งหมดโอ้โหไม่ได้เว้ย มันไม่พอมันต้องไป โหมันใช้รอบละ6 ล้านเลยเหรอ ดูดิ3 ล้านกว่า โหดมากนะครับ โอ้โหใช้เยอะจริงๆ กวาดล้างรัวๆเลยแล้วกันนะครับ กวาดล้างรัวๆเลย88เต็มที่ได้แค่นี้นะ กวาดล้างเดียว นี้ก็กวาดล้างเล่นจนถึงเลเวล90ไหมแล้วเราค่อยเอาทองมาอัปเกรดอีกครั้งหนึ่ง น่าจะตอบโจทย์กว่าป่ะ นี้อีกนานเลยอ่ะ เดี๋ยว ย่อย Pokemon ก่อนนะครับ จะมี Pokemon อยู่2ตัว บานะ ย่อยบานะได้26 ล้านเหรอ อุ้ยบานะเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมจะเล่นทีมพืชด้วย เอดูโดเหรอกับพิกาชูไง ตัวนี้2ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เอดูโดได้แต่กระป๋องเป๊ปซี่อ๋อมันเพิ่งอัพแต่เลเวลไป เอาพิกาชูแล้วกัน อ๋อได้คืนมา7 ล้านแต่ก็น้อยนะไม่ค่อยเยอะ อ่ะอัพไปเลยช่างมัน ไอ้ย่อยไปเลย12 ล้าน ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวส่งม่อนไปผจญภัยก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวจะมากวาดล้างอย่างเดียวเลยผมจะดันเลเวล90เลยวันนี้ขอจบที่เลเวล90นะ ก็ถ้าไม่90ก็จะไม่เลิกนะครับก็จะใช้ เบนโตะทั้งหมดที่มีแหละนะครับ อัพให้ได้เลเวล90นะฮะกวาดล้างเอา EP ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้อีเทอร์แลนด์เล่นหน่อยหนึ่งอะ อีเทอร์แลนด์มา ยังอัพอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ สอบถามไปคูณ2ไป เก็บกันใหม่ ทองเทิงนี่ต้องมีระดับอุ้ย200 ล้านพันล้านมันอะกว่าจะจบอะ โอเวอร์ลอด โอเคไปลุย ไป โอเค หมดยังหมดแล้วไปเปิดให้หมด skin จะถึง 30,000 นะส่วนใหญ่ skin แรกจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ อ่ะเรียบร้อยรับให้เลยอิตาแลนด์ เล่นจบ ไม่ยากเท่าไหร่ ฮันเตอร์โปเกมอน ไม่น่าจะง่ายๆนะไม่ยาก อันนี้ได้พวกเศษชิปเนาะ ผมเล่นตาหนึ่งเลยเดี๋ยวผมเอาไปดูนั่นก่อน อยากอัพเลเวลก่อนอะ ตัวนี้ผม ไม่ได้ใช้ซื้ออะไรนะ เดี๋ยวออกแป๊บนึงฮะ ตรงนี้ก็มีแล้ว กิจกรรมเวลา สิทธิประโยชน์ มาลองอารีนาดับ11กันหน่อยดิอยากเห็นโอ้เลเวลเขา107แล้วเหรอ ว่าจะ อัพไปได้3 ล้านก่อนวันนี้ ไปครับลุยเลย คือเป็นตัวเหลือ จะใช้มันเต็มๆหน่อย ซีการ์ดผมไม่ได้อัพดาวซีการ์ดอ่ะเนี่ย แม่งได้งานเข้าละ โอ้โห ตัวแท้งไม่ถึก 100% อ่ะ อันดับลูดเลยเว้ย ไม่ได้เล่นวัน2วัน นะเดี๋ยวผมกวาดล้าง100 เท่าไปก่อนแล้วกัน จะมีแต้มทะลวงตรงนี้ ไปครับ อัพไปเลย รัวๆ แล้วก็มันถึง200ได้ไงวะ โอ้ส่วน200แล้วนี่หว่า อู้ยาวเลยอย่างเงี้ยก็ได้ง่ายเลย นี้ก็ใช้กวาดล้างเลย200 เท่า VP เราถึงว่าดี นี่ผมกดผ่านไอกดเผื่อตัวอื่นด้วยนะ รอบนี้ก็จะได้ทั้งทองนะครับ ทั้ง EXP ได้อะไรเยอะมากนะครับ 18 ล้านละแป๊บเดียว เมื่อกี้ 17 อยู่เลย เดี๋ยวขอดูได้รอบนึงมันจะได้เท่าไหร่วะ 18.7 อ่ะ ลองดูดิ นี่คือด่านเยอะที่สุดแล้วนะครับ 18.7 ได้มารอบละล้านหนึ่งนะฮะ ผมกด100 รอบก็ได้100 ล้านเหรอ เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ เอาเลเวลไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ กดแม่งไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเจอกันทีตอนเลเวล 90 เลยไหม จะตัดพึบไปเลยนะ เขาเรียกว่าภาพวาร์ปไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันอัพอะไรไม่ได้ครับ อัพไปเลย เดี๋ยวผมจะกดให้จบภายในครั้งนี้ก่อน แล้วก็ไปเจอกันทีตอนเลเวล100 เอ้ย เลเวล 90 มันจะอัพอะไรได้เยอะมากกว่านี้นะครับ นี่ อัพไปเลย อันนี้ผมกดทีละ200 ครั้ง เอ้ย 100 ครั้งก็พอไป โอเค เราอัพได้เลยนะครับ ปึ้ง ส้มสีต้องเล่นด่าน19 นะฮะ เราก็ไล่เล่นกดไปเรื่อย เอาเลเวลเอาอะไรไปก่อน ตอนนี้ก็นะครับ กวาดล้างมาได้จนถึงเลเวล 90 แล้ว เพิ่มมา 5 เลเวลนะฮะ ได้ทองมาล้านหนึ่งนะฮะ เอ้ย 100 ล้านดิ เยอะมากนะฮะ ก็ผมใช้เนี่ย แล้วก็ด่านที่ 20 เนี่ยก็ปลดล็อกแล้ว เพราะว่าตอนแรกด่านที่ 20 มันเล่นไม่ได้เนาะ มันต้องเลเวล 90 ก่อน ผมก็ใช้วิธีนี่เลย จับกวาดล้างเลยง่ายๆ ก่อนที่ผมบอกไปก็ นี่ครับ ผมจะกวาดตรงประดับเลยนะ เนี่ย อัพไปเลยนะ เราก็กดกวาดไปเลย ผมกวาดทีละ100 ครั้งนะ เดี๋ยวให้ดูเงินก่อนนะครับ ดูนะ 103 103.6 ใช่ไหม รอบหนึ่งได้เท่าไหร่ รอบหนึ่งได้เกือบล้านนะ เนี่ยดูดิ โอ้โหยังเยอะเลย เนี่ย 104.6 ได้กวาดล้านได้รอบละล้านอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะผมก็กวาดเป็นร้อยครั้งมันก็ได้100 ล้านก็ถือว่าปกตินะฮะ แล้วก็ กระเป๋าเนี่ยนะครับนี่มันจะมีอุปกรณ์พวกนี้อีกที่มัน drop มากระดาษเมื่อกี้ นี่ก็เป็นเงินอีก3 ล้านกว่าเห็นปะดูดิ คือมันได้เยอะจริงๆนะถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ก็ใช้วิธีนี้แหละดันเลเวลเอาใครที่ เลเวลไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยใช้วิธีนี้ได้ จริงๆเบนโตะที่ผมมีอยู่เนี่ยสามารถดันพลังได้ถึงเป็นเลเวล100 กว่านะแต่ผมไม่อยากทำ ไปก่อนค่อยๆเล่นไปผมไม่รีบ โอเคตัวนี้จะปิดละ เราอัปเกรดของเราไปนะฮะตามปกติเลย นี่อัพประดับด้วยนะอัพประดับด้วย ยาวๆไป อ๋อผมเข้าใจละ นี่เรา ไหนๆก็มาละอัพพลังแม่งต่อ ต้องลงด่าน20ด้วยนะวันนี้ช่วงนี้ลงด่านเยอะมากเลย นี่อัดเลเวล90เลย ทองจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวอัพ skill ก็ไม่พอแล้ว จัดไปเลย90นะฮะ คือวันเนี้ยจริงๆผมตั้งเป้าไว้ก็คือเลเวล90แล้วก็พลัง3 ล้านนะฮะ ก็น่าจะถึงแล้วมั้ง ใช่ไหมผมว่าคิดว่าน่าจะถึงแล้วล่ะ น่าจะเป็นปัญหาเลย skill มันใช้ทองเยอะมากเลยในการอัพอะ แต่มันก็เพิ่มพลังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวกดตัวหนึ่งก็หมดไปเกือบ10 ล้านละ ดูดิหมดตัวกดตัวหนึ่งก็เกือบหมดเลย skill ตัวหนึ่งมี6 ล้านก็ประมาณ6 ล้านอะ ดูดิ ลดหวบเลยเว้ย ไอที่เก็บมาเมื่อกี้ ต้องกวาดล้างไป100 ครั้งเลยกว่าจะได้ โอ้โหจริงๆเลย โอเคใช้ทองซื้อไม่ใช้เพชรซื้อ โอ้โหจะหมดแล้วไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะพอครับ โอ้ยศูนย์พอดีเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห เขาเรียกว่าหมดเกลี้ยงๆเลยครับ ดูดิ เกลี้ยงโอ้เกลี้ยงครับ วิ่งได้ถึง95นะครับเราก็ไล่เล่นไปเรื่อย นี่แหละแบบนี้แหละสบาย แหลมเลย ปึ๊บโอ้โห รูดหมดจริงๆนะ <laughs> ผ่านได้อย่างเดียว โอเค 95 นี่คือเต็มที่นะครับ ไม่ถึงแม็กของมันเลยนะ เอ้าตัวนี้ไม่ถึงเว้ย ใช้ไปเลย เต็ม เห็นไหมนี่คือเต็มแล้วนะครับ นี่ก็ไล่ไป 95 อ่ะ เราก็ไล่อัพไปทุกตัวนะ ผมจะอัพอย่างนี้ทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปสู้ต่อ น่ะ ทองไม่พอเห็นไหมครับ มันอัพต่อไม่ได้ <laughs> อ่ะ 3 ล้านแล้ว ในที่สุดก็ 3 ล้านสักทีนะฮะ โอเค ก็ไปลงด่านด่านที่ 20 นะฮะ สบายๆ เล่นต่อ เล่นลุยต่อไปเรื่อยนะครับ จนกว่าด่านมันจะตันอ่ะ วิ่งยาวๆเลย พลังของ V2Y ผมจะ 1 ล้านนะครับ เฉพาะตัวมันเองเดี่ยวๆนะ โอเค อ่ะ ไปครับดูต่อเลย สบายๆนะครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็น EP ที่ 15 เนาะ ของเซิร์ฟ1เรานะครับ โอ้ แรงอยู่นะครับ 18 ดาวล้วน โอเค เรียบร้อย อุ้ย แรงแรง อ่ะ โอเค ไปต่อ คือด่านแต่ละด่านมันผ่านง่ายนะครับ เพราะเราวาง รากฐานพลังไว้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนตัวละครตัวหนึ่งนะเนี่ย ว่าจะเอาตัวแท้งออกนะครับ โอ้ เมื่อกี้ 78 ล้านหรือ 7 ล้าน ดูไม่ทัน ไม่ได้นับหลักเลย อ่ะ ผมขอผ่านด่าน 20 ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าด่านที่ 21 จะเล่นต่อไม่ได้นะครับ ต้อง เลเวล 95 ก่อน เนี่ยมันจะบังคับอยู่ เนี่ย 67 ล้านป่ะ อาวุธแดง อาวุธแดงตอนนี้มีอยู่ 3 ชิ้นนะฮะ มิวทู ซีกา แล้วก็เซราบีนะ ก็ค่อนข้างสบาย เล่นง่ายนะครับ สบายๆ ชิวๆ อะไรอย่างนี้ <laughs> กูได้กู เรียบร้อยไหม อุ้ย 118 ล้าน โอ้ ถึง 100 ล้านแล้วครับ เอ้ย ไม่ได้ไปเช็ค damage กับบอสโลกเลยเว้ย ตอนนี้เป้าหมายก็คือเนี่ยแหละ พอเราดันพลังขึ้นมาต้องไปเล่น arena อีกนะ ตอนนี้ของในกระเป๋าผมก็เปิดอัปเกรดไปเยอะแล้วนะ คือตอนเนี้ยผมจะบอกว่าของมีนะ แต่ทองผมไม่พอ ก็เนี่ยอย่างที่บอกแล้วคือถ้าอยากจะได้ทองก็เนี่ยต้องใช้วิธีกวาดล้างอีกนะฮะ ผมต้องไปกวาดล้างก็รอบละ1 ล้านอะ รอบละ1 ล้านก็คือเป็นทองแบบว่าได้เลยนะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆที่เอาไปขายได้อีกนะฮะ ก็ผมดูเฉลี่ยนะครับ ในการที่ผมกวาดล้างรอบนึงเนี่ย กวาดล้าง100 ครั้งจะได้1 ล้าน ประมาณ2 ล้านครับขออภัย รวมอุปกรณ์ขายด้วย เฉลี่ยประมาณ2 ล้าน เพราะนั้นถ้าเกิดผมกวาดล้างสัก100 รอบ ผมก็น่าจะได้ประมาณ200 ล้านได้เนาะ ก็น่าจะพอมีของอัปเกรด ผมจะบอกว่า200 ล้านเนี่ยไม่พอนะ น้อยเกินไปด้วยซ้ำ ต้องมีเป็นพันล้านหนุนนะครับ กับอัปเกรดทีเนี่ย เพราะว่าตัวละครผมยังอัปเกรดได้อีกนะครับ แต่ติดปัญหาตรงทองหมด ทุกคนเจอหมดแหละ ปัญหาทองหมดอะ มันมี ตู้ไอ้กล่องสุ่มที่สุ่มได้ทองด้วยแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงมันได้น้อย ผมยังไม่เห็นมันจะได้เยอะจะคุ้มเลยนะครับ ก็เลยยังไม่อยากเล่นดีกว่า เก็บ คอยไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ เรียบร้อยนะ ไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องเลเวล 95 นะที่ผมบอก หน้าที่ของเราก็คือต้องดันต่อเลเวล 95 แต่ว่าวันนี้ผมคงไม่ดันต่อแล้วล่ะ เราทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวขอดูเวลหน่อย ก็ใกล้จะ91 แล้วนะ ก็อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง สงสัยต้องไล่ขอ arena สักหน่อยเดี๋ยวสนุก โอ้โห แล้วดูอันดับที่มากกว่าผมนะ พลังโอ้ ไหวไหมเนาะอันดับ9เนาะ ลองดูไหม ไปเลย เพิ่งจะ3 ล้านเองพลัง แต่ว่า ยังไม่หมดหวังครับ แล้วก็ลุยต่อ เลเวลเขาต้อง105เนี่ย เลเวลเขาเยอะมากเลย ทีมเขาคล้ายๆเรานะครับ แต่เขามี ผมให้ดูเต็มๆสักเกมหนึ่ง แบบไม่ตัดนะ โหแล้วตัวละครเนี่ยหายหมดเลยปะ เมื่อกี้โดนไปตูมเดียวหายเกลี้ยงนะ ข้างผมอะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับ ฝั่งเขาอะ โอ้โหเขาตีเราทะลุเลยอะ อ๋อใช่ ตัวละครผมยังไม่ได้ใส่ชิปนี่หว่า ตั้ง3ตัว ว่าแล้ว ยืนไม่ไหว เขาก็เหลือแค่2ตัวนะ เขามีเซอร์เนอาส เราก็ยืนไม่ไหวไง โอ้โห โหดจริง ดูอันดับ10ด้วย พลังเขามากกว่าเราเกือบล้านนะฮะ 1เลยเลเวลน้อยกว่าเขา10เลเวล พลังน้อยกว่าล้านหนึ่ง สู้ยากนะฮะ แทบจะทีมเดียวกันเลยนะ ต่างแค่ซีกากับสไนท์ ข้ามไปเลย แต่ยากว่ะ การที่จะดันต่อนี่ต้องอีกนะต้องเอาอีกพลังต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ถึงจะรอดนะฮะต้องดูจากทรงแล้วนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเล่นผจญภัยพวก Adventure Road ไปเนี่ยบอกจะเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นสักทีนะ Adventure Road เนี่ย อ่ะก็ EP นี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปแอบเก็บเลเวลก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะน่าจะกระโดดมาเลเวล 95พอดีผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปหา rune อะไรมาใส่ เอ้ยไปหาชิปมาใส่ให้ครบ ตอนนี้ชิปไม่มีตั้ง3ตัวผมไม่ได้ใส่เลยนะชิปคือว่างเปล่ามาก ใส่แต่ rune นะฮะแต่ชิปไม่ได้ใส่ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ก่อนจะจากกันนะครับรบกวนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ